ขอต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่รายการพรีข่าวเช้าค่ะก็ยังคงอยู่ภายใต้นะคะภารกิจของหน่วยบัญชาการหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใดนะคะหรือขาดแคลนสิ่งใดๆนะคะเราก็พร้อมที่จะลงพื้นที่ไปให้การดูแลสนับสนุนอย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟัง ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ขั้าหนึ่งสำนักง,งานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลนะคะเข้าศึกษาดูงานโครงการทหารพันธีเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สามารถนำไปประชาสัมพันธ์พร้อมขยายผลสู่ครอบครัวของกำลังพลและชุมชนของตนเองนักโครงการทหารพันธีตําบลโนนหน,นามแท่งอำเภอเมืองอำนาจเจริญจังหวดหัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ ภารกิจของเรานะคะต่อไปจะลงกันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการการพัฒนาค่ะศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่33สสาำนักงานพัฒนาภาค3าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยผลิตน้ำดื่มเพื่อเตรียมความพร้อมในการแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ประสบภัยนะคะและโรงพยาบาลสนามณตำบลพระทาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก